สวัสดีค่ะ ดูในเรื่องของการดูแลสุขภาพคุณแม่ตั้งครรภ์ที่กรมอนามัยเพิ่งออกมาบอกเมื่อเดือนเมษายนนะคะ ก็คือเดือนนี้นะคะ ปีนี้เลยนะคะสำหรับ 12 วิธีดูแลสุขภาพคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะหนึ่งเลยเราต้องฝากครรภ์ทันทีเมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์เมื่อวานที่อธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ว่าทำไม ควรจะฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์นะคะ เพราะมีคุณแม่ถามมานะคะ จริงๆแล้วการฝากครรภ์ก็เร็วที่สุดมันดีอยู่แล้วหนึ่งค่ะ คืออาจทบทวนในคลิปในรายนี้ก็ได้นะคะ คือเราจะได้รับยาบำรุงครรภ์นะคะ จากคุณหมอนะคะ 2เป็นการตรวจประเมิน ว่าเราตั้งครรภ์จริงไหม และเป็นการตั้งครรภ์ในมดลูกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราตั้งครรภ์นอกมดลูกมันอันตรายนะคะบางคนตรวจปัสสาวะ แล้วว่าท้องแต่จริงๆแล้วเป็นการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้ไหมได้ ซึ่งการตั้งครรภ์นอกมดลูกอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อคุณแม่นะคะ ที่ตั้งครรภ์ถ้า ตัวอ่อนมันมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกิดภาวะช็อกได้นั่นเองค่ะ การตรวจการฝากครรภ์เร็วนะคะ ก็จะได้ประเมินภาวะสุขภาพแม่สุขภาพลูกจากคุณหมอเร็วนะคะ ถ้ามีภาวะผิดปกติก็จะได้รับการรักษานะคะหรือถ้าเด็กไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้พิจารณานะคะยุติการตั้งครรภ์ไปนะคะ ข้อ2นะคะคำแนะนำในการดูแลสุขภาพคุณแม่ตั้งครรภ์คือพบแพทย์หากมีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดัน ไทรอยด์อย่างเงี้ยค่ะเวลามาฝากครรภ์ถ้าเรามีโรคประจำตัวเนี่ย เขาจะส่งเราไปพบอายุรแพทย์หรือคุณหมออายุรกรรมนะคะร่วมด้วยนะคะเพื่อทำการรักษาควบคู่กันไปนะคะ3ค่ะเราต้องกินยาตามแพทย์สั่งค่ะ ไม่ใช่กินไม่ได้แล้วไม่กินไม่ใช่ไม่ได้นะ ต้องกินถ้ากินไม่ได้กินแล้วอาเจียนควรปรึกษา กับพยาบาลที่ฝากครรภ์หรือคุณหมอที่ฝากครรภ์ค่ะ เขาจะได้ให้คำแนะนำและปรับเปลี่ยนยาให้ได้นะคะ ดูแลฟันทำฟันก่อนอายุครรภ์28 สัปดาห์ สำคัญมากนะคือคนท้องเนี่ย เรื่องสุขภาพฟันสำคัญหนึ่งคือการ ที่ช่วงที่เราตั้งครรภ์มีโอกาสที่เราจะเกิดฟันผุ นะคะสองคือถ้าเราเกิดมีการติดเชื้อที่ช่องปากฟันผุมันมีผลต่อการคลอดก่อนกำหนดได้นั่นเองค่ะ ห้าค่ะเขาห้ามให้เรา กระตุ้นนะคะบริเวณหัวนม เต้านมนะคะห้ามคลึงเต้านมคลึงหัวนมเพราะมันกระตุ้นให้เกิดการ เจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้บางคนก็เห็นน้ำซึมๆที่หัวนมก็ไปบีบไปแคะไปแกะไปเกาอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะห้ามบีบน้ำนมเด็ดขาดห้ามคลึงมดลูก หัวนมอะไรต่างๆนะคะ ยกเว้นในคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องหัวนมสั้นอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำให้มีการดึงหัวนมหรือใช้เครื่องมือช่วยเนี่ยค่ะตอนอายุ ครรภ์เนี่ยเกิน32 วีคขึ้นไปแล้วนะคะถึงจะ มั่นใจปลอดภัยว่าไม่เจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนะคะ ต่อไปนะคะเขาให้เราการดูแลตั้งครรภ์ขณะตั้งครรภ์คือหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เครียด ความเครียดมีผลนะคะ มีผลต่อ ภาวะน้ำคร่ำข้นนะคะ มีผลต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์นะคะ มีผลนะคะ ตอนที่ลูกออกมาด้วยนะคะ มีผลนะ เวลาที่แม่เครียดๆเวลาลูกออกมาเนี่ยลูกจะหน้านิ่วค่ะ แล้วก็ลูกจะอารมณ์แบบ มีอาการร้องโคลิกงองแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีผลนะคะ อะไรอีกนะคะ ข้อที่7กรมอนามัยแนะนำว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ถ้ามีตกขาวควรรีบไปพบแพทย์ ตกขาวผิดปกติ ถ้ามีตกขาวผิดปกติ ตกขาวผิดปกติคือยังไงนะคะ เอางี้ก่อนกลับมาที่ตกขาวปกติก่อนละกัน ตกขาวปกติคือนะคะ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆไม่คันนะคะ แต่ถ้าตกขาว ออกมากนะคะ คันช่องคลอดนะคะ เป็นสีเขียว สีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ อันนี้มีความผิดปกติค่ะ ต้องไปตรวจรักษาเพราะไม่เช่นนั้นคุณแม่อาจจะเกิดการคลอดก่อนกำหนดนะคะ ข้อที่8นะคะ แนะนำว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องนอนให้ได้อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน มันจะมีปัญหาช่วงไตรมาสท้ายๆที่ท้องแก่ๆ ส่วนใหญ่แม่คุณจะหลับไม่ดีเพราะว่ามันอึดอัดและหายใจไม่สะดวก ก็แนะนำว่าเวลานอนค่ะอาจจะถ้านอนหลับไม่สนิทช่วงกลางคืนอาจจะต้องหาเวลางีบกลางวันนะคะ แล้วก็พยายามนอนแล้วแบบเอาหมอนพยุงท้องไว้นอนตะแคงเอาหมอนพยุงท้องไว้ก็จะนอนสบายขึ้นนะคะ 9ค่ะ งดเครื่องดื่มนะคะ แอลกอฮอล์นะคะ มันจะเป็นเรียกว่าอะไร ข้อต่อไปนี้นะคะ ก็คืองดลดหลีกเลี่ยงนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้งดเลยนะคะ คาเฟอีนเขาก็แนะนำว่าให้งด ให้หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนนะคะ กรมอนามัยแนะนำแบบนี้นะคะ เลี่ยงการใช้แรงงานที่หนักยกของหนักๆอะไรอย่างนี้นะคะ มีผลนะคะต่อการ เจ็บครรภ์คลอดเกินกำหนดนะคะ งดการมีเพศสัมพันธ์เมื่ออายุครรภ์7เดือน 7 4 28 ก็คือ 28 วีงดมีเพศสัมพันธ์นะคะ เพราะการมีเพศสัมพันธ์กระตุ้นให้เกิดการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ แล้วมันอาจจะทำให้การเจ็บครรภ์คลอดเกินกำหนดนะคะ และห้ามใช้สารเสพติดทุกชนิดข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากกรมอนามัยซึ่งถามว่า